และการระงับเงินช่วยเหลือชั่วคราวจากนานาชาติต่อ UNRWA ก็ทำให้มีคำถามตามมาว่าจะเกิดผลกระทบอย่างไร คุณนริศรา คินิมานติดตามเรื่องนี้ครับ
9 คนถูกไล่ออกทันทีและต้องรับผิดชอบ รวมถึงถูกดำเนินคดีทางอาญา 1 คนเสียชีวิต ส่วนอีก2คนอยู่ระหว่างการระบุตัวตน นี่คือสิ่งที่ UNRWA ตอบสนองทันที หลังมีข้อกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ 12 คนเกี่ยวข้องกับการโจมตีของกลุ่มฮามาสในอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา เพราะเป็นหน่วยงานสนับสนุนชาวปาเลสไตน์มากกว่า 5.6 ล้านคนในดินแดนที่ถูกยึดครอง รวมถึงกรุงเยรูซาเล็ม ผู้ลี้ภัยและผู้สืบเชื้อสายมาจากซีเรีย เลบานอน และจอร์แดน จนเรียกตัวเองว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะในแง่ของความมุ่งมั่นที่มีความยาวนานต่อผู้ลี้ภัยกลุ่มเดียว แต่เมื่อสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้ ถูกตัดเงินสนับสนุน สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาดูเหมือนกำลังจะเข้าสู่ความวุ่นวายอีกครั้ง นี่เป็นสิ่งที่ชาวปาเลสไตน์ในกาซาสะท้อน
الحال اللي إحنا فيه طبعا وجود الاحتلال طبعا هو بدعم من كل العالم. اليوم العالم هو كله مسؤول عن الوضع اللي إحنا فيه. هو العالم اللي بيقطع عنا اليوم المساعدات، وبيقطع عن الأطفال، وبيقطع عن النساء، ومش بس الغذاء لعلمك، مش بس تجويع، كمان بيقطعوا الدواء، بيقطعوا يعني لهم خاطر يقطعوا عنا الهواء أيضا. ما شو ذنبنا إحنا كشعب فلسطيني؟ شو ذنبنا؟ أرضنا احتلت، حرب، دمار، ملناش بيوت، عايشين لاجئين، حروب كثيرة مرت علينا، وهذه الحرب الأسوأ اللي بتمر، يعني يمكن ما عاد لنا حتى أي أمل بالحياة، لا بعرب ولا بغير عرب، وفي كل العالم ما عندنا أمل.
เดอะการ์เดียนระบุว่าปี 2566 สหรัฐบริจาคเงิน 340 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 12,097 ล้านบาท ขณะที่เงินช่วยเหลือจากประเทศต่างๆที่หยุดการให้ทุนชั่วคราวกับ UNRWA เฉลี่ยคิดเป็น 60% ทำให้มีคำถามต่อว่ากาซาต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากนานาชาติมากน้อยเพียงใด การปิดล้อมฉนวนกาซาทางอากาศทางบกและทางทะเลของอิสราเอลตั้งแต่ปี 2550 และข้อจำกัดในการเข้าถึงของอียิปต์ทำให้อาหารเชื้อเพลิงเวชภัณฑ์มีจำกัด และผู้คนไม่สามารถผ่านเข้าไปในฉนวนกาซาได้ สิ่งนี้ได้แยกดินแดนออกจากกันทำให้ต้องพึ่งพาองค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศเป็นอย่างมากสำหรับสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐาน การปรากฏตัวของสหประชาชาติในฉนวนกาซามีมายาวนานหลายทศวรรษตั้งแต่ปี 2536 ดินแดนปาเลสไตน์รวมได้รับเงินมากกว่า 1,700 ล้านล้านบาทในการพัฒนาระหว่างประเทศและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งเป็นหนึ่งในการแทรกแซงระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง UNRWA มีบทบาทครอบคลุมความรับผิดชอบด้านมนุษยธรรม อีกด้านคือการพัฒนาการให้บริการกำกับดูแลในค่ายผู้ลี้ภัยหลายสิบแห่งในเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซา โดยมีเจ้าหน้าที่ 13,000 คนในฉนวนกาซา ในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ด้านสุขภาพ 125 คนทำงานเป็นกะหมุนเวียนกันที่ศูนย์สุขภาพ หลังเหตุการณ์ 7 ตุลาคม UNRWA ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนโรงเรียนที่ดำเนินการในพื้นที่ให้เป็นสถานสงเคราะห์ ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์สามารถให้บริการด้านสุขภาพและที่ปรึกษา รวมถึงนักสังคมสงเคราะห์จะให้ความช่วยเหลือด้านจิตวิทยาและบริการอื่นๆ ห้องน้ำและห้องอาบน้ำเคลื่อนที่ได้รับการติดตั้งตามความจำเป็นและมีการแจกจ่ายขนมปังรวมถึงอาหารกระป๋อง แต่ความช่วยเหลือกลับไม่เพียงพอเพราะนอกจากถูกปิดกั้นทางเข้าออกยังมีความเสี่ยงในพื้นที่ โดยที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ 152 คนถูกสังหารสถานที่ปฏิบัติงานนอกชายฝั่งของ UNRWA มากกว่า 140 แห่งได้รับความเสียหายนับตั้งแต่ความรุนแรงได้เริ่มต้นขึ้น นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน